สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางวันธนาบุญหันษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิ ตำบลลำสนธิ อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี การบริหารคัดแยกขยะในตำบลลำสนธิ จะมีการคัดแยก ในชุมชนตามประเภท ก่อนนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ซึ่งจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะ และเป็นการสร้างรายได้ จากการรีไซเคิลอีกด้วย ซึ่งตำบลลำสนธิเราจะมีถังขยะแยกประเภทให้ตามหมู่บ้านทุกหมู่ โดยจะมีถังขยะอินทรีย์ ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะทั่วไป และถังขยะอันตราย เราจะคัดแยกขยะอย่างชัดเจนและเก็บสม่ำเสมอ องค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิได้ตระหนักถึงการส่งเสริม และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประชาชนในพื้นที่ตำบลลำสนธิ จึงคิดนวัตกรรมการบริหารจัดการขยะ เหลือใช้ ร่วมกับการส่งเสริมอาชีพ การสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน สร้างชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งในพื้นที่ของตำบลลำสนธิ เป็นชุมชนชนบท ทำขนมหวานขนมไทยหรืออาหาร ก็จะมีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบในการปรุงของกะลา และลูกมะพร้าวก็จะเป็นขยะ ที่จะต้องนำไปทิ้งหรือบางครัวเรือนก็จะเอาไปเผาทำลาย องค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิจึงเห็นว่าการนำส่วนกะลามะพร้าวและลูกมะพร้าวที่ใช้ไม่ได้แล้วนำมาเพิ่มมูลค่าให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ หรือนำมาขายได้ ก่อเกิดให้รายได้ในครัวเรือน จึงได้มอบหมายให้กองสวัสดิการสังคม จัดอบรมให้ความรู้และฝึกอาชีพ การทำโคมไฟจากกะลามะพร้าว และทำกระถางดอกไม้ จากกะลามะพร้าว เพื่อประชาชน ในพื้นที่ได้รับความรู้ความสามารถและความชำนาญในการสร้างอาชีพนี้ ประโยชน์การเพิ่มพูนค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Soft Power ของตำบลลำสนธิเพื่อสร้างหนึ่งเพื่อสร้างโอกาส และทางเลือกในการประกอบอาชีพ สอง เป็นการเพิ่มรายได้ สาม ประชาชนตำบลลำสนธิสามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดจนมีการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ตำบลลำสนธิ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น